โอ้เปื่อยๆพี่น้อง เห็นบ่ เอ็นมันพี่น้อง ต้ม โดนเติบได้พี่น้องสองชั่วโมงพุ่นบ่ได้จริง อืม ลงแก้วเลย อืม อืม สบายดีพี่น้องทักทายสบายดีเบิดสุผู้สุคนเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็มาพ้อกับบ่าวแหลมคือเก่าเนาะพี่น้อง มากินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้บ่าวแหลมได้เมนู แกงเนื้อพี่น้องแกงแกงเนื้อเศษหั้นนะพี่น้อง ใส่ผักอ่าอีเลิศกับ ต้นหอมนี่ล่ะพี่น้องจักสิว่าแกงจักสิว่าอ่อมแต่ว่าเราบ่ได้ใส่ข้าวคั่วเนาะ เลยเอิ้นว่าแกงซะ <laughs> กับแจ่ว แจ่วบีหน่อยหนึ่งพี่น้อง ผักกับผักแกล้มเราก็มีบักแข้งเนาะ หมากห่าหมากห่านี่ก็แก่แน่เลยล่ะ ก็เลยเอาในเพิ่นออกเนาะต้นหอมผัก ข้าวทองเนาะผักอ่าอีสังละ บัวละพาพี่น้องเนาะ แล้วก็กระถินยอดกระถินเนาะ อ่ะพี่น้องมามามากินข้าวนำกันกินข้าวแลงเด้อพี่น้องเด้อ ข้างเรือนเขาก็เปิดเพลงอีกแล้วพี่น้องเอ้ยบ่ฮู้ว่าเสียงเพลงสิเข้าอีกหรือบ่เนาะ รอบก่อนก็ เข้าได้เพลงเนาะ นี่ลงแก้วได้พี่น้องเอ้ย อืม ผักครับพี่น้อง อืมผัก ใครจะไปกินอยู่แถวแคมป์น้องแคมป์ตาเขาเนาะ อืมเสียงรบกวนพี่น้อง รดน้ำมันก่อนพี่น้อง โอ้ยหนัวครับ อืม โอ้เปื่อยๆพี่น้อง เห็นบ่ เอ็นมันพี่น้อง ต้ม โดนเติบได้พี่น้องสองชั่วโมงพุ่นบ่ได้จริง อืม มองหา แค่พี่น้องเกือบสุกนะ อืม ขมดำๆพี่น้องเอ้ย จำใจกับแจ่วบี หิวข้าวแน่พี่น้องเอ้ย บ่ได้กินข้าวเที่ยงมื้อนี้ ผักแกมเฮา กุยเอาพี่น้อง สิว่าสั่นว่าสีเด้อพี่น้องเอามือลงเลยเนาะนี่ คำใหญ่ๆ จำนี่ก็ใหญ่เนาะ <laughs> ครับเนาะ ผมให้น้องซุปเปอร์คักให้พี่น้อง เปื่อยๆดอกเฟอร์ใส่ อืม อืม บักหา บักหาแก่พี่น้องเอ้ย อืม ให้บ่ได้ออกอย่างยำบ่ได้เลย มันแข็ง อืม อือมาแล้วมันสิเฮ็ดอันนั้นพี่น้อง <coughs> เฮ็ดก้อยหอย หอยเชอรี่ ซื้อนำเพิ่น ไปหานำน้าแซงน้าปังพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นจีบมาแล้วนะ เอามื้ออื่นจั่งสิก้อยพี่น้อง อืม คักๆ อืม อืมตอนนี้ เออพี่น้อง ใหญ่ดีมา ลงแก้วเลย อืม อืม ผักนี่ก็มาแต่สวนเขาเองพี่น้องอ่ะ หาคือกัน แต่มาแต่สวนเขาเองเบิด ผู้เปิดเพลงก็ฮู้ดีขนาดนี้พี่น้อง ตอนบ่ถ่ายครับบ่ บ่มีเสียงเพลงบ่มีเสียงหยังพี่น้องมิด <laughs> เพราะว่าแต่เปิดแต่ เออเพราะว่าแต่ถ่ายแต่มันอะไรอะ เฮ็ดคือฮู้เนาะพี่น้องเนาะ บ่ตีดอกมันก็ยามแลงเนาะ บางเทื่อเพิ่นก็สร้างสรรค์ อืมพี่น้อง เอ้ย อืม แซ่บพี่น้อง อืม กินไข่เนาะตะไคร้ อืม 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 ยอดกฐินเนาะ คลิปก่อนถ่ายก็ถือแจ้งลิขสิทธิ์บ่ซั่น <laughs> สองเพิ่นไปฮอดไสมาไสถือแจ้งลิขสิทธิ์เนาะพี่น้องเนาะ สองก็บ่ทันฮอดผ่านดอก อืม เรื่องงามไหมเดี๋ยวสิผ่านช่องก็ได้ เพราะว่าบ่าวแหลมเองก็หยุดเฮ็ดมา หลายเดือนพี่น้องเอ้ย เก้าเดือนสิบเดือนเนาะ บ่ได้ถ่ายพี่น้อง เขาก็เลยมาเริ่มถ่าย ไปสองสามคลิปนี่แหละ โทรศัพท์ก็เพแน่พี่น้องเอ้ย กล้องก็ถ่ายบ่ได้อีก จังมื้อเสดาบักจอง สู่พี่สู่น้องกินเบิ่งเนาะพี่น้อง บักจองพี่น้องฝั่งไทยฮู้บ่บักจอง อืมน่าจะเอิ้นเป็น น่าจะเอิ้นต่างกันนะพี่น้อง บักสำรองบ่น่าจะเป็นบักสำรองแหละทางฝั่งไทยเพิ่นเอิ้น นี่จะต้องหอยามเพิ่นเด้อพี่น้อง บางทีบ่าวแหลมก็อาจจะได้ไปเก็บนำเพิ่น เพราะว่าปีก่อนนี่ ได้ยินข่าวว่ากิโลหนึ่งสามแสน ตกอยู่กิโลหนึ่งห้าร้อยบาทพี่น้อง อืม ปีนี้สิขึ้นอยู่บ่ราคาเนาะ บางทีก็สิไปเก็บนำเพิ่น เพราะว่าได้ใช้ได้จ่ายเนาะพี่น้องเนาะ พอได้เติมเน็ต <laughs> อัพคลิปให้พี่น้องเบิ่ง อย่างไรไปเที่ยวป่าเที่ยวภูกับ ม่วนไปจั่งหนึ่งเลยพี่น้องไปนอนป่า สองสามคืนพู้นนะครับ เขาได้ไป สัตว์ป่าก็ได้พี่น้องเอ้ย ขยำ ก็ปลาน้ำกอดเนาะ เป็นพวกปลาคอกังปลาขาวอีสังนี่หลายอยู่เทิงภูพี่น้อง ปลากดบ่ ว่าเห็นเขาไปปีกายดอกปีกายบ่ได้บ่ได้ไปสมอง มาบ่ทันเขาพี่น้องเอ้ย เนาะพี่น้องเอ้ย คือว่าอิ่มเป็นที่เรียบร้อยเนาะมานี่พี่น้องเอ้ย ก็เป็นเมนู ง่ายๆเมนูบ้านๆให้ได้พี่น้องเอ้ย แกงเนื้อเนาะแกงเนื้อเศษ เนื้อที่ว่าเป็นเศษเอ็นเศษหยังเนาะเพิ่นดืบเอา ที่ว่าเพิ่น เฮ็ดอ่า ชิ้นแดดเดียวหั้นนะพี่น้องเพิ่นก็ดืบ ดืบเอาเอ็นมาหั่นออกมาแดมกับ ไหนมา สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้อง จะได้ก็ฝากพี่ฝากน้อง ช่วยส่งแรงใจและฝากพี่น้องติดตามให้กันแหน่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าให้ช่องได้ผ่านไวๆนำเขาแหน่ เพราะว่าได้เป็นกำลังใจให้กันนั่นแหละพี่น้องเอ้ย อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็เสียได้ไปก่อนบาดนี้พี่น้องเอ้ยพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อ สบายดีพี่น้องเอ้ย